วันนี้ครับเขาให้กินปลวกด้วยครับ นี่ไปเก็บมาวันนี้มาอยู่ที่บ้านถนนนะครับ แวะมาที่นาก็มาดูไก่หน่อยโอ้ อันนี้กี่ตัวครับ
50
50 ยี่50น้อยเท
น้อย แล้วเวียนี่ไปได้ไง
อันนี้ซื้อมาจากที่ไหนครับ
ความนั่น
กรมปศุสัตว์ โอ้เห็นเมื่อกี้เจอกันที่ตลาดก็ คุยกันนะครับ แล้วให้เขาอยู่อย่างนี้ไม่ให้ออกไปไหนนะ
ไม่ออก
ไม่ให้ออกเลย
เอาเกี่ยวงู
ฮะ
งูมันเยอะ
อ๋อมีงูด้วย
เดี๋ยวงูกินหมด
แล้วให้อะไรกินเป็นอาหารนี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
นั่นอาหาร สำเร็จ
นี่ครับ
มันผสมมาอะไรต่ออะไร
สวยครับเนี่ย
อยู่รุ่นมวยนี้แต่ขนมตู้เจียงไหน
บอกของยายเล็กกว่าโอ้เดี๋ยวไปดูของยายครับ อันนี้ของคุณลานเนาะ ใช่ไหม ครับเดี๋ยวไปดูของยายต่อนะครับ โอ้ โอ้หนุ่มบ้านถนนมีแต่คนกลาม
ธรรมชาติธรรมชาติ
อันนี้นะ
โอเคนี่ธรรมชาติทั้งหมด
อันนี้ปลูกเองหรือแม่ปลูก
ปลูกเอง
<laughs> นึกว่าแม่ปลูก นะเอานี่มาดูของยายครับ โอ้ยายเลี้ยงทั้งหมูด้วยโอ้เดี๋ยวมาดูไก่ตรงนี้ก่อน ยายจำเบอร์โทรได้ไหมเนี่ย
เบอร์โทรอะไร
เบอร์โทรกรมปศุสัตว์อ่ะ
อีก็หลอกไอ้เบอร์โทรมวยแต่ไม่ได้หน่อยนะ
ยายต้องจองคิวไหม
เนี่ยที่ไปจังนี่ใช่ไหม
ครับ
จ้ะจองคิวได้อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวได้เลย
จ้ะ ตู้จังหวะบานเลย
เป็นไก่พันธุ์พื้นบ้านเรา
จ้ะนี่คือ ได้เดือนหนึ่งพอดีแล้ว
อันนี้เดือนหนึ่ง
จ้า
หัวโตไวนะยาย
จ้ะ หัวอาหารบางทีก็ปลาดำเจ
แล้ว โอ้บางทียายก็ปละเดิมเจเอ้ยไม่ใช่บางทียายก็
ผสมกับต้นกล้วยอ่ะ
อะไรนะ เอาผสมกับต้นกล้วย
จ้ะ
ไม่ใช่ปละเดิมเจนะ
หั่นต้นกล้วยใส่
<laughs>
ทำต้นกล้วยสับให้ละเอียดแล้วก็
แล้วยายให้อาหารยังเนี่ย
นี่ยัง
อ่ะแล้ว
ตอนเช้ายัง
อ๋อตอนเช้ายังแล้วจะให้ตอน
ได้
ไม่ใช่จะให้ตอนเที่ยง
นี้เลยไหม อ๋อจะให้ตอนเที่ยง
เช้าให้ไปแล้ว
อ๋อโอ้ยยายให้กี่มื้อเนี่ย
สาม
เช้าเย็นเที่ยง
โอ้ยายจะชนะมีอาหารมาเนี่ย
<laughs> ก็ต้องมี
<laughs>
อาหารธรรมชาติมั่งอะไรมั่ง
อ่ะคือตอนนี้ก็จะให้แล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้หั่นอันนี้เลย
โอ้ยโถ
อ๋อยังไม่ได้หั่นอ๋อยายจัดการเลย
ไม่อาหาร
แล
เดี๋ยว้
วถ้าเรามีปลวกตามป่าเรานี่แหละ
ปลวก
กินนี้เหรอ
ปลวกที่รังมันเป็นขนาดนั้น
อ๋อเหมือนคุณลานให้เมื่อกี้นะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
นี่
โอ้ดีมากเลย
ไก่มันจะอ้วนด้วยนะ
มันจะโต
จ้ะ
ใช่ไหม
ไวน้ำหนักดี
อ๋อมันโตไว
โตไวมาก
โอ
มันเห้มือนอาหารบำรุง
มันเป็นอาหารธรรมชาติ
อ๋อ โอ้ดีครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้ยายทำอาหารก่อนเนาะ
จ้ะ
ผมก็จะไปแอบดู หมูดูอะไร
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับ เอาให้ยายทำ อู้ทำไมหมูนอนสบายแท้
กินอิ่ม
นี่ยายไม่เฉพาะเลี้ยงโอ้มีฝั่งนู้นด้วย
สองข้อ
โอ้นี่คอกแค่นี้นะ
จ้ะ
คอกประมาณ3 วา 4 วานี่เลี้ยงหมูกี่ตัวครับยายเนี่ย
ทั้งหมด7ทางนี้ใส่2ตัวเอง
อ๋อ7 ตัว
จ้ะ
ฝั่งนู้น2 ตัว
จ้ะ
โอ้ ตรงนี้มีลมพัดเย็นๆด้วยครับเนี่ย
จ้ะ
หมูก็ให้กินต้นกล้วยด้วยนะ
กินแล้วพวกผักเหมือนเช่นผักบุ้งหรือยอดกระถินอ่ะ
อ๋อ
คือเราอะไรกินธรรมชาติอ่ะ
คือเน้นอาหารธรรมชาติมากที่สุด
จ้ะ คืออาหารจะให้เช้าเย็น
โอ้
จะมีพวกรำพวกอะไรนี่แหละ
อ๋อ
ผสมแล้วก็กลางวันก็ จะกินพวกผัก
แล้วยายก็หั่นต้นกล้วยแบบนี้ให้ประจำเลย
จ้ะ จ้ะ
อันนี้เป็นกล้วยอะไรกล้วยขาวหรือกล้วยอะไร
ไม่กล้วยอะไรเรียกอะไร
ผมก็ไม่รู้นะ
กล้วยอะไรไม่รู้จำไม่ได้ไม่ใช่ต้นกล้วย
แต่มันกรอบเนาะกล้วยนี้เนาะ
จ้ะไม่เป็นไร
เวลาจะบายมันโอ้เวลาไอ้นั่นมันอ่ะ
เราสับ
เนี่ย
แล้วก็เอาไปผสม มันกินดีดีมากกินเก่ง
มันช่วยประหยัดอาหารด้วยใช่ไหม
จ้ะช่วยประหยัดอาหารจ้ะ
โอ้ดีครับ อ่ะเดี๋ยวให้ยายทำต่อตัวนี้เรามาแอบดูหมูฝั่งนี้อีกด้วย
จ้ะจ้ะ
โอ้ ฝั่งนี้2ตัวครับ
อันนู้น2 เดือนนะ
นี่2 เดือน
จ้ะทางนู้นได้เดือนกว่า
ไหนไอ้ฝั่ง 4-5 ตัวนี่นะ
จ้ะได้เดือนกว่า
อู้ทำไมโตไวแท้
ได้เดือนหนึ่งตอนวันที่12อ่ะ เนี่ย
หมูโตไว
จ้ะ
อาหารก็คืออันนี้เลยใช่ไหมยายเนี่ย
อันนี้รำ
นี่คืออันนี้อ๋ออันนี้ราม
จ้ะ
ยายไปซื้อมาจากที่ไหนเนี่ย
จ้ะอันนี้บ้านยนุตะกี้นั่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็
แล้วที่โรงสีล่ะ
ที่โรงสีไม่เคยไป
โรงสีตรงนี้นะ
ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไป
ก็นี่เป็นหัวอาหารอยู่ในทางนี้
อ๋อ
หัวอาหาร
มาแล้วเราก็ต้องรื้อ
จ้ะ
คุณลานยืนดูอย่างเดียวเลย อันนี้เป็นอาหารอะไรครับเนี่ย หมูเล็ก
ปอเจริญพันธุ์นะหมูเล็กอ่ะ
อ๋อของปอเจริญพันธุ์
ก็ยังให้อันนี้กินกว่าอันนี้ไม่อันนี้รุ่น2แล้ว902ปอเจริญพันธุ์
อ๋อ
ให้กิน หมูเล็กเลิกให้กินแล้ว
อ๋อครับ
ให้กินรุ่น2
อ๋อแล้วสับอย่างนี้ด้วย
จ้ะจับให้เลย
ทำให้มันเละหน่อยจะได้ปนกับอาหาร
โอ้มาวันนี้ได้ดูยายทำอาหารไก่ด้วยโชคดีมากเลยครับ
<laughs> ค่ะ ชอบ
แล้วกระสอบมันไม่ขาดไหมเนี่ย
ไม่ ชอบเลี้ยงฉันอยู่นิ่งไม่ได้เราชอบทำแบบนี้
อ๋อ ถ้าอยู่นิ่งก็เหงาใช่ไหม
เหงาไม่มีอะไรทำเหงา ถ้าธรรมดาก็ก่อนก็เลี้ยงไหมเนาะตอนนี้
อ๋อ
รื้อคอกไหมออกก็เลย เลี้ยงอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยว
อันนี้สับต้นกล้วยแค่นี้แล้วมีอะไรผสมอีกไหมครับเนี่ย
มีรำแล้วก็หัวหัน
ไม่ที่เป็นหญ้าน่ะ
ยาไม่มี
ไม่มีเอาต้นกล้วยอย่างเดียว
จ้ะ ไม่มียังไม่ได้กินให้กินผักอื่นเนาะ ให้นี้ไปก่อน
อืม อาหารสามมื้อนี่คิดว่าลำบากไหมเนี่ยทำอาหารเนี่ย
ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะมันก็ ไม่ลำบากแค่เราสับต้นกล้วยแล้วก็ผสม ของที่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ ก็แค่นี้เนาะ
จ้ะ
แล้วก็คือไก่เราไม่ได้เยอะก็เลย
จ้ะ
แค่นี้ก็ไม่ลำบากเท่าไหร่
จ้ะ
ต้นกล้วยเราก็มีปลูกเอง
จ้ะ ปลูกเองกินเองตัดเอง
<laughs> ขายเองอีกด้วย
<laughs> ขายเอง ถามอะไร เนี่ยได้7 ตัวได้50,000 กว่าโล75นั่นแหละได้ไปปลูกเรื่องปลูกอะไรทำเรื่อยๆไง
อันนี้คือขายอะไรจนปลูกบ้านได้
ก็เราทำอย่างนี้แหละ
ขายไก่จนปลูกบ้านได้นะ
ขายไก่ขายหมูนี่แหละ
อ๋อขายหมู
จ้ะ
ขายหมูก็คือขายไก่เสริมผสมไปเนาะ
จ้ะคือผสมกันไปก็ตอนที่ฉันขายไป รุ่นก่อนพวกนี้นะ ก็7 ตัว ได้50,000 กว่า
ขายหมู7 ตัวได้50,000
จ้ะเพราะว่า ราคามันสูง
อ๋อใช่ครับช่วงนี้นะ
อยู่ที่ราคาอยู่ที่ราคาเนี่ย
ครับ หมู5 ตัวได้ตั้ง50,000
7 ตัว7 ตัว
โอ้ 7 ตัวหมู7
จ้ะ
ตัวได้ตั้ง50,000ครับ
จ้ะ
โอ้น่าสนนะครับ
ได้ปูกระเบื้องเต็มบ้านไง
<laughs> จนทำจนปูกระเบื้องเสร็จในบ้านด้วย
จ้ะทุกวันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทำตัวบ้านนะ
อ๋อ อ๋อครับ
ตีฝาตีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋ออันนี้อาหารอะไรครับเนี่ย
ไก่
อันนี้อาหารไก่อะไรทำไมมันมีข้าวโพดเยอะจัง
เนี่ยอาหารไก่น่ะไก่เล็กอ่ะ
อ๋ออาหารไก่เล็ก
จ้ะ ต้องให้นี่เขาต้องหน่อย
อันนี้เป็นรำรวมใช่ไหม
จ้ะรำรวม
ใส่รำรวมแล้วอาหารหมูใส่ไหม
ไม่ หมูก็เพาะหมู
คือใส่ต้นกล้วยแล้วก็
จ้ะ
อาหารไก่เล็ก
แล้วก็อาหารไก่เล็ก
แล้วก็รำรวม
จ้ะ
แค่นี้เอง
แค่นี้แหละ
หมูไก่โตไว
จ้ะ
นี่ครับ
โอ้ถ้าขยันไปหาปลวกโอ้สุดยอดเลย
<laughs>
นี่เราก็ไป
แต่ผมกลัวว่าจะไม่ขยันขนาดนั้นนะดิ
ไม่ก่อนฉันก็ไปทีนี้รถเขาหลานทำงาน
อ๋อก็บ้านถนนก็อยู่ใกล้กับป่า
จ้ะโอ้ไปหาแป๊บเดียวก็ได้เยอะแยะปะ
โอ้โหเปะเลยครับ
<laughs>
ก็คือถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปค้นเบอร์โทรใน Google แล้วกันนะครับเพราะว่า
จ้ะ
กรมปศุสัตว์สุรินทร์นะครับ
จ้ะจ้ะ
ก็จะเห็นเบอร์โทรอยู่นะครับ เพราะว่าป้า ยายก็ลืมเนาะ
จ้ะ ลืมแล้ว
<laughs> ยายลืมแล้ว
ฉันชอบแบบง่ายคือฉันชอบอยู่อย่างเงี้ยฉันชอบเรียนเนี้ย
ครับอย่างนี้ดีแล้วครับเนี่ย
ฉันไม่ค่อยจะไปซุ่มซิงอะไรกับใครไม่มีธุระจำเป็นก็ไม่ไป
วันนี้ดีแล้ว
จ้ะ
นะครับ เดี๋ยวขอชะโงกหัวไปดูด้วย แล้วพวกน้ำล่ะยาย
น้ำเราสายตรงนี้เราต้องเปลี่ยนตลอด
อ๋อเปลี่ยนทุกวันเลย
จ้ะ
แล้ว
ก็เราเปลี่ยนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นก็เปลี่ยนอีก
เราต้องอ๋อเปลี่ยนเช้าเย็นเลย
จ้ะเพราะว่า คืนหนึ่งอะมันกินหมดอ่ะ
อ๋อเออใช่ครับไก่พวกนี้กินน้ำเยอะ
พอเราเปิดไฟแล้วมันจะกินทั้งคืนบางทีพวกแมลงอ่ะแมลงเม่าน่ะมันมาโอ้ยบิน
อ๋อครับ
บินกินมากที่สุดเลย
โอ้สบายเลยถ้าได้เกียร์ส่วนมากผมจะเปิดไฟให้แมงกินแมงเม่านะ
จ้ะ จานนี่เปิด จานนี่เปิดไว้ทั้งคืน
อ๋อครับ
เนี่ยเดือนหนึ่ง
โอ้ดีมากเลยเนี่ย
ขาดอีก2 วันเนี่ยจะได้เดือนเต็ม
อันนี้นะ
จ้ะขาดอีก2 วัน
อันนี้ขาดอีก2 วันจะได้เดือนเต็ม
จ้ะ
แต่ดูโตไวมากเลยนะ
จ้ะคนมันเพิ่งจะขึ้นนะคนหลังอะนะเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะ
เนี่ย ถ้าโตไวอ่ะขนหลังมันจะขึ้นไม่ทันนะครับ
จ้ะใช่ ฉันชอบอยู่แค่นี้
โอ้แค่นี้ก็มีความสุขนะยายนะ
ใช่ เราไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรด้วยแหละเราอยู่แค่นี้ดูแลของเราแค่นี้แหละ
เราไม่ต้องไปทำอะไรกับใครหรอกอยู่อย่างนี้แหละ
ตอนนี้ว่าเดี๋ยวหมูชุดนี้โตเราจะทำคอกใหม่เอาให้สูงหน่อย
อ๋อ
เราจะปล่อย
อ๋อรอว่าถ้าหม
ชุดนี้ออกก่อนู
ชุดนี้
จ้ะ
โตแล้วก็ขายแล้วก็จะทำเป็นโรงเรือนใหม่ใช่ไหม
จะทำ ยาโรงเรียนให้ใหม่
โอ้
เนี่ยได้เดื อนหนึ่งเมื่อวันที่12วันนี้วันที่19แล้วเนาะ
อันนี้ซื้อลูกเข้ามาหรือว่าเรา
ลูกของที่เปเนี่ย
อ๋อของตะเป๊ะ
ไปอบตน่ะ เออ
บ้านโคกเพชร
จ้าจ้า
ไปซื้อเข้ามาตัวเท่าไหร่ยาย
15
1,500
จ้า ตัวหนึ่ง1,500ก็ตัวโน้นของจำ
อ๋อตัวนั้นของลุงจำ
จ้า
โอ้ของลุงจำเพิ่งไปถ่ายคลิปมา
เหรออ๋อมีออกอีกแล้วเหรอ
ไม่ผมไปดูนะ ผมเพิ่งไปถ่ายคลิปของที่บ้านลุงจำ
ของจำเลี้ยงง่ายเลี้ยงดีมาก
อันนั้นนะสองตัวฝั่งนู้นนะ
จ้า สวย
แต่อันนี้ของ
นี่ของไป
ตะเป๊ะ
จ้า
นะครับ
กินเก่งเก่งมาก
ก็ มันกินเก่งนี่ถึงได้ตัวโตครับ
จ้า คนที่เขาเลี้ยงมาก่อนเรา2 เดือนนั่นน่ะบางคนก็อยู่แค่นี้เองบ้านตะโลนรู้จักไหมตะโลน
ก็รู้จักครับ
นั่นแหละไปดูนี่ขนาดนี้
<laughs>
เขาว่าโอ้ยผมชมเชยแม่จริง
นู่นท้ายรวมกี่กุ้งกุกนี่เลย
เนี่ยบอก
ๆก็เรากำลังเคาะ
เดี๋ยวครับวันตรงนี้ต้องขอบคุณคุณป้ามากครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีค่ะจ้าจ้า จ้านั่นเขากำลังเคาะปลวกให้กินแล้ว
ครับ อ๋อเขากำลังเคาะปลวกครับต้องไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูเขาเคาะปลวกครับ
จ้าจ้า กินเก่ง
ตรงนี้เป็นที่ให้แม่ไก่ฟักไข่
จ้าให้แม่ไก่พักไข่มีอยู่อีก3-4แม่ยังไม่ออกออกไปแล้ว 2เลย3-4แม่
อ๋อ ครับเดี๋ยวไปดูเขาเคาะปลวกครับ
จ้าจ้าจ้าโอ้ทำดีปลวกกินให้ ชื่นใจนะ
รวบรวมมันเอามาเบ้า มึงจบกันได้หรือเปล่า
โอ้นี่เขาเคาะปลวก อ๋อ
Đây đi.
ลูกพัง
Dạ na. Nghe. Rồi ya, sắp ni rồi mày.
ก็ว่างๆก็ไปหากระนีมาไปหาปลวกมา แล้วมาเลี้ยงไก่ ก็เป็นการประหยัดอาหารอีกแบบหนึ่งครับ เมื่อกี้ป้าก็บอกว่ามันโตไวนะครับ
ถมลื่น
ทมลืนเนาะ
ถมลื่น ระยะนะ กรีดยัน ตัวกายละ เก็บอันนี้นะ
อ๋อ
ตัวกายเลย
อุ้ยกัดมือด้วย
ข้ามให้
มันคำด้วยครับ ก็คือบ้านถนนเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆกับป่าเนาะ อยู่ใกล้ๆกับป่าสงวน ก็เข้าป่าไปหาปลวกมาก็ทำอาหารไก่ เอามาให้ไก่กินนะครับไก่จะอ้วน แต่บางคนเห็นเขาเอาไปเลี้ยงปลาด้วยนะครับ
ไตรเรื่องอีเจียบัดไตร
ครับเห็นเขาเอาไปโยนลงสระให้ปลากินนะ
ไอ้ติดเล็กก้อน อันนี้ยังบะโก้ โก้เรียกมันสี่บาง
อันนี้ก็เมียน
แล้วนอกจากเลี้ยงไก่ก็มาทำไอ้นี้ขายด้วย
ครับ
แบบนี้ขายเท่าไหร่ครับ
250
250มีลวดลายเท่มาก
ไม่เหมือนใคร
ไม่ใช่ใช่ สวยครับ
ไปไหนสอง
เอ็นใต้ห้าง
ไอ้ท่านยั่วเดกี้อย่างนี้ กี่เลยยั่วเลยยั่วดอยอย่างนั้น จำบ่อยนะทำยั่วแต่
ตู้เถอะนะท่าอะไร ตัวมัด
โอ้เยอะนะเนี่ย
มาบาอะไรนี่นะ
นี่นะ อุ้ยเยอะจริงๆ
พวง เคยได้อยู่ได้อยู่ได้
นะมีสไลด์ด้วย
ได้ตู้เป็น ตังเก่า เป็นตังเก่ารุยนะ
อ๋อ
ตู้ซาซา หลังได้สมุจะ ได้สมุเยอะ ผม ปันมีใด อันนี้ ตู้เจียงกระเจ้าติ่งที่ ปันตังเก่าตังเก่ารุย
อ๋อ
สมมติว่าสมมติมั่ว เรื่องอย่างนั้นร้านเยอะตัวแล้ว เยอะตัวแล้ว นี่อย่างนี้ทุกคน
เคยรู้เรื่องเนี้ย
ฮะ
เคยรู้เรื่อง เนี่ย อันนี้โยจะตามเดิม
เยอะ นี่
อ๋อส่วนที่เหลือก็เอาไปทำปุ๋ย
ปุ๋ยต้นไม้อีก
เดี๋ยวตามไปดูครับ
มันลื่นได้
โอ้ เคมันก็มาเขี่ยอย่างนี้ทั้งวันนะ
มันกินเนี่ยแป๊บเดียว
กินแป๊บเดียวหมดเลย ก็คือ เราอยู่บ้านอย่างนี้นะครับก็คือว่างๆก็คุณลานก็จะออกไปป่าเนาะ
ไปป่า
ไปป่าแล้วก็ไปหาพวก จอมปลวก แล้วก็ไปเอาปลวกพวกนี้มาแล้วก็มาทำเป็นอาหารไก่ ก็ประหยัดต้นทุนอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนป้าฝั่งนู้นก็ส่วนยายฝั่งนู้นก็ จะเป็นต้นกล้วยสับด้วย นะครับ ก็เลี้ยงกันเล็กๆน้อยๆตามบ้านนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นรายได้เสริมเนาะ อ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณลานมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยปลื้มพอ